ปวดหลังปวดต้นคอปวดกระดูกคอเนี่ยมันมีอยู่4ท่าไอ้นี่หมอโรคกระดูกเบอร์หนึ่งของเมืองอุบลเขาแนะนำ นะท่าแรกเนี่ยเมื่อเอามือเนี่ยประสานงานนี้นะ เอาแล้วเอาขึ้นมา ที่เหนือศีรษะ แล้วพยายามไปด้านหลังให้เยอะแล้วเอาหน้ามามันจะปวดอยู่ตรงต้นคอตรงเนี้ย คล้ายๆกล้ามเนื้อมันนั่นแหละแล้วก็นับ1 ถึง 10นะแล้วก็ค่อยพอทำทั้งหมด3ครั้ง ทำทั้งหมด3ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่ท่าที่1ทำหมด3ครั้งแล้วทำบ่อยๆมีเวลาทำเมื่อไหร่ก็ทำท่าที่2เนี่ยเอามือเนี่ยประสานเนี่ย นะแล้วก็เนี่ย แอน ดันเอาคอดันแล้วก็เอาแขน ดันไปด้านหลังเนี่ย นะก็นับ1 ถึง 10เหมือนกัน ทำไม่ได้3ครั้งถึง5ครั้งกันแหละนะ ท่านี้ก็จะทำให้กล้ามเนื้อตรงนี้กับด้านหลังเนี่ยมันคลายนะกล้ามเนื้อตรงกระดูกคอเนี่ยมันก็จะคลาย แล้วก็ท่าที่3เนี่ยเอามือประสานกันอย่างเงี้ย แล้วขึ้นมานี้ เอียงมาทางซ้ายนี่ทางขวาทีนึงแล้วก็นับ1 ถึง 10แล้วเอียงมาทางนี้นับ1 ถึง 10ทำแล้วแต่มึงจะทำอย่าทำมากต้องเดินทางสายกลางถ้าทำมากนี่ มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อเราฉีกกันท่าสุดท้ายเอามือประสานอยู่ด้านหลังเนี้ย แล้วก็ก้มลง นับ1 ถึง 10งาน มันจะได้ที่กล้ามเนื้อที่ไหนไล่มาที่เอวมาอย่างนี้ กูหาย เพราะทำ4อย่างเนี่ยเมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วปวดต้นคอปวดหลังปวดเอว ไปหาหมอว่าจะกินขอยาเขากินหมอบอกไม่ต้องทำไปนี่แล้วมันก็หายโอเคนะ4อย่างลองทำดู